วีดวีดแฟนคลับเตรียมรอลุ้นเฮลั่นกันเลยค่ะ เพราะเกิดสัญญาณดีกับเก่งลายพรางและน้องจอย หรือว่างานนี้ทั้งคู่จะกลับมาคบกันหรือเปล่าเอ่ย
ทำเอาแฟนคลับถึงกับยิ้มแก้มปริเลยทีเดียวค่ะ เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา เก่งลายพรางได้โพสต์รูปคู่กับอดีตภรรยาน้องจอย ที่ได้หย่าร้างกันไปก่อนหน้านี้แล้ว และลูกสาวสุดน่ารักน้องจีเนียส พร้อมกับแคปชั่นดีต่อใจว่าคิดถึงเธอแทบใจจะขาดอยากได้เธอกลับมาสักที พร้อมกับติดแฮชแท็กสามอันติด ทั้งเก่งลายพราง จอยแฟนพี่เก่ง และจอยแม่น้องจีเนียสอีกด้วยค่ะ เรียกว่าทั้งภาพและแคปชั่นทำเอาหลายคนกรี๊ดหนักแล้วนั้น แต่กลับมีเรื่องให้หลายคนกรี๊ดยิ่งกว่า เพราะว่าเก่งได้เข้ามาคอมเมนต์ในใต้ภาพที่โพสต์รูปของตัวเอง อดีตภรรยาและลูกว่า ผมควรไปง้อจอยไหมครับ แถมเก่งลายพรางยังได้โพสต์คลิปสุดเศร้า ขณะที่ตัวเองกำลังเดินลงบันไดของบ้าน แต่กลับเห็นภาพที่ทำเอาหวนคิดถึงเรื่องราวในอดีต ระหว่างเก่งและน้องจอย เป็นภาพในพิธีแต่งงานพร้อมกับแคปชั่นสุดเศร้าถึงอดีตภรรยาว่าคิดถึงสุดหัวใจ โดยหลังจากที่เก่งได้โพสต์ภาพและคลิปวิดีโอดังกล่าว ทำให้แฟนคลับดีใจกันใหญ่ และเข้ามาเม้นเป็นเสียงเดียวกันว่า อยากให้พี่เก่งง้อน้องจอย จะได้กลับมาอยู่ด้วยกันเป็นพ่อแม่ลูก ซึ่งไม่ว่าพี่เก่งกับน้องจอยจะทะเลาะกันด้วยสาเหตุใดๆก็ตาม อยากให้พี่เก่งถามใจตัวเองว่ายังรักน้องจอยอยู่ไหม ถ้ายังรักน้องจอยอยู่ก็อย่าฝืนใจตัวเอง ง้อเลย เพราะชีวิตคนเรามันสั้น อยากให้อีกครึ่งชีวิตของเราที่ยังเหลืออยู่อยู่กับคนที่เรารักและรักเราที่สุด อย่าคิดได้ในวันที่สายเกินไปขณะที่ เฟซบุ๊ก ของน้องจอยก็ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวถึงโพสต์ที่อดีตสามีได้โพสต์คิดถึงและง้อแต่อย่างใด โดยมีน้องจอยแชร์โพสต์ของศิลปินหน้าใหม่ไฟแรงจากค่ายข้าวสารเพลย์ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการหนึ่งบอกว่าอย่าถามผมเยอะเลยครับคุณพิธีกร คนอย่างผมถ้ามีโอกาสได้รักที่ดี ผมสัญญาว่าจะมีคุณแค่คนเดียว และรักคนเดียวตลอดไป แถมน้องจอยยังได้เขียนแคปชั่นถึงศิลปินหน้าใหม่จากค่ายข้าวสารเพลย์ที่ได้ให้สัมภาษณ์อีกว่าผู้ชายแบบนี้ไม่ควรมีคนเดียวในโลก หากย้อนถึงเส้นทางความรักของเก่งลายพรางกับน้องจอยนั้น เรียกได้ว่าหวานน้ำตาเรียกแม่เลยทีเดียวค่ะ เพราะเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถือเป็นโมเมนต์ที่ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยทีเดียว เพราะมันตลบอบอวลไปด้วยความรักและความสุข เมื่อเก่งลายพรางได้จูงมือน้องจอยเข้าประตูวิวาห์โดยมีเอ๊ะจิรากรได้ร้องเพลง จากนี้ไปจนนิรันดร์ในงานแต่งครั้งนี้ด้วย รวมถึงมีลูกสาวตัวน้อยน้องจีเนียส ร่วมเป็นพยานรักในวันแต่งงานของคุณพ่อคุณแม่ ท่ามกลางครอบครัวพี่ๆน้องๆและเพื่อนสนิทของทั้งสองฝ่ายร่วมเป็นสักขีพยานรักของทั้งคู่กระทั่งเมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพั ห้าร้อยหกสิบหก เก่งลายพรางได้ออกมาโพสต์คลิปผ่าน ติ๊กต๊อก ขณะที่นั่งกินข้าวทั้งน้ำตา พร้อมกับประกาศข่าวช็อกว่าตัวเองได้หย่าร้างกับภรรยาน้องจอยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และดูเหมือนว่าความรักครั้งนี้จะจบลงไม่สวย เพราะน้องจอยได้ออกมาแฉเดือด บอกว่าพี่เก่งไม่ส่งค่าเลี้ยงดูลูก ขณะที่เก่งลายพรางก็ได้มีการตอบโต้ถึงประเด็นดังกล่าวเดือดไม่แพ้กัน และดูเหมือนว่าความรักของทั้งคู่นั้นจะจบลงไม่สวย จนกระทั่งเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา ด้านเก่งก็ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก คิดถึงและอยากง้ออดีตภรรยา ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับ ลุ้นอยากให้ทั้งคู่กลับมารีเทิร์นรักกันอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งงานนี้เก่งลายพรางจะง้ออดีตภรรยาน้องจอยสำเร็จไหม หรือว่าน้องจอยจะยอมกลับมาเป็นสามีภรรยาเหมือนเดิมหรือเปล่าก็ต้องส่งแรงเชียร์กันต่อไปค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ